ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ติดตามทุกคนทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาดู แล้วก็จะมาพูดถึงนะครับท่านผู้ชม ว่า กรณีข้าวขึ้นละเม็ดนะครับ ข้าวขึ้นละเม็ด ซึ่งหลายคนมีปัญหากันนะครับ หลายคนมีปัญหาเรื่องการข้าวขึ้นละเม็ดนะครับท่านผู้ชม ก่อนที่ท่านผู้ชมจะพาท่านผู้ชมไปดูเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ ว่าหลายท่านหลายคนไม่สังเกตนะครับ ไม่สังเกตว่าข้าวขึ้นละเม็ดเพราะอะไรนะครับ ผมต้องบอกก่อนเลยนะครับ ผมต้องบอกเลยนะครับ ว่าคนเราเนี่ยถ้าสังเกตมันจะรู้นะครับท่านผู้ชม แล้วคลิปเนี้ยมันก็จะเกี่ยวข้องกันกับคลิปที่หลายๆ คลิปที่ผ่านมานะครับ ก็เกี่ยวกับน้ำนะครับท่านผู้ชม บางคนทำนามาแทบจะทั้งชีวิตนะครับ แต่ไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงนะครับท่านผู้ชม เปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับท่านผู้ชม ก็ถ้าท่านสังเกตนะครับ ก็ผมไม่พูด ก็บางคนก็อาจจะนึกออกนะครับ ก็เหมือนคลิปทุกคลิปที่ผ่านมา หนึ่ง ข้าวละเม็ด ผมบอกได้เลย หนึ่ง ข้าวไม่งอกนะครับ ข้าวไม่งอก สอง หน้าเทือกแห้งนะครับ หว่านหน้าเทือกแห้งนะครับ หว่านหน้าเทือกแห้ง ไม่มีน้ำอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม สาม รากข้าวหักนะครับ สี่ เอาข้าวตากแดดไว้นานนะครับ บางทีถ้าหว่านตอนเย็นนะครับ หว่านตอนเย็น เอาข้าวมาทิ้งเขาไว้แต่เช้านะครับ แล้วอยู่ในกระสอบร้อนนานนะครับ อันนี้บางทีกรณี แม้แต่ข้าวงอกก็จริง แต่ทำไมถึงข้าวถึงละเม็ดนะครับท่านผู้ชม ข้าวร้อน บางทีร้อนมากๆ ข้างในกระสอบเนี้ยนะครับ มันจะมีผลต่อรากข้าวนะครับท่านผู้ชม รากที่งอกออกมานะครับ แล้วทีนี้ผมจะมาแยกที่ประเด็นนะครับ หนึ่ง ข้าวไม่งอก ท่านหว่านเทือกแห้งนะครับ ท่านหว่านเทือกแห้ง เดี๋ยวผมจะให้ดูเป็นตัวอย่าง นี่บางทีกรณีอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม บางทีท่านผู้ชมนะหว่านเลยลูบเทือกไว้นานนะครับ ลูบเทือกหรือไล่รองไว้นานนะครับ แล้วไม่มีน้ำนะครับ ลูบเทือกไว้บางทีเนี่ย ลูบไว้สักคืนสองคืนก็ดีนะครับ โดยไม่มีน้ำเนี่ย หน้าเทือกเขาจะเริ่มหมาดนะครับ แล้วหว่านข้าวมันไม่จมนะครับ ยิ่งข้าวมีราก ข้าวรากยาวเนี่ยยิ่งแล้วเลยนะครับท่านผู้ชม คือมันไม่จมนะครับ สอง ในเมื่อข้าวไม่งอกนะครับ ในเมื่อหว่านไม่จมมันก็แห้งนะครับ เมล็ดแห้ง มันก็เลยไม่งอกนะครับท่านผู้ชม สาม ผมเคยบอกแล้วว่า กรณีรากข้าวหักนะครับ ถ้าใครใส่ตัวกระจายข้าวให้เอาออกนะครับ ให้เอาออก อย่าใส่ไว้ มันมีผลกระทบต่อรากข้าวนะครับ มันมีผลกระทบต่อรากข้าว แล้วทีนี้ทำไม ผมถึงบอกว่าผมหว่าน 16 ผมหว่าน 17 18 กิโลต่อไร่ท่านผู้ชม หว่านอย่างนี้หนึ่งนะครับ มันมีน้ำ หนึ่ง เมล็ดข้าวเขาไม่แห้งนะครับ เขาดูดน้ำได้ สอง กรณีบางทีเราหว่านนะครับ เมล็ดข้าวเขาเอาตูดทิ่มลงก็มีเม็ดตั้งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหว่านมีน้ำอย่างนี้มันจะไม่มีตั้งนะครับ ท่านผู้ชม พอเราไปหว่านขี้เลนเนี่ย มันไม่มีน้ำช่วย มันตั้งโดก็โดอยู่อย่างนั้นนะครับ บางทีก็นอนตะแคงก็มีนะครับ แล้วทีเนี้ย ในเมื่อหน้าเทือกหมาด รากเขาก็แห้ง มันละเม็ดได้นะครับท่านผู้ชม อันนี้มีหลายคนมาพูดนะครับ หลายคนมาพูดกับผม ทำนามากระทั่งชีวิตนะครับ บ้านผมนี่ก็มีเยอะนะครับ เฉพาะนาปังเนี่ยนะครับ นาปังเนี่ยมันจะมีปัญหาเยอะนะครับ เนื่องจากหว่านหน้าแห้ง หน้าเทือกแห้งเหมือนผมให้ดูไปเมื่อกี้นะครับ มันจะมีปัญหาอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วนี่คือที่ผมทำนะครับ แล้วผมไม่มีปัญหา ผมบอกได้เลยว่าอัตราการขึ้นของผมไม่ต่ำ 90% ขึ้นนะครับ ไม่ต่ำ 90% ขึ้น หว่านอย่างนี้นะครับ ถ้าหว่านอย่างเงี้ยนะครับ หนึ่ง ในเมื่อรากเขายาวก็จริง รากเขาก็ไม่แห้งนะครับ เพราะมันโดนน้ำอยู่ขี้เลนนะครับ แล้วผมบอกได้เลยว่าอย่างเงี้ย 2 คืนนะครับ 2 คืน ท่านผู้ชมจะเห็นยอดข้าวเขาเลย เขาจะเห็นปลายข้าวเขาเลย ผมว่าไม่เกิน 2 คืน จะเห็นปลายข้าวเริ่มขาวๆเลยนะครับ ท่านผู้ชม อันนี้คือวิธีทำของผมนะครับ คือวิธีทำของผม แล้วไม่จำเป็นต้องไปไล่หว่านว่าให้บอกให้หว่านไร่ละ 25 กิโล 35 กิโลนะครับ ก็อาจจะเหมือนกับคลิปที่ก่อนนึง ผมเสียดายมากนะครับ ผมเสียดายพันธุ์ข้าวนะครับ ผมเสียดายพันธุ์ข้าว ถ้าเราทำอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชม แม้แต่ฮังข้าวที่เราไม่ซื้อเราเก็บไว้เราเอาไปขายได้นะครับ แล้วต่อไปเราก็ไม่จำเป็นต้องไปเก็บเยอะ ไม่ต้องตากเยอะนะครับ บางทีกรณีฝนตกนะครับ อันนี้ผมอยากจะบอกกับท่านผู้ชมว่า ให้ท่านผู้ชมได้สังเกตแค่นั้น แล้วท่านผู้ชมจะรู้นะครับ ว่าที่ข้าวขึ้นละเม็ดมันเพราะอะไรนะครับ แต่หลายคนไม่ได้สังเกตก็บอกว่า โอ๊ย ข้าวขึ้นละเม็ดหว่านเผื่อนะครับ นี่แหละหว่านเผื่อนะครับ คำว่าเผื่อนะครับ แล้วถ้าเหมือนอย่างผมทำเนี่ยนะครับ ผมไม่ได้เผื่อเลยเป๊ะนะครับ นาปีนาปังนะครับ อันเนี้ยที่ผมหว่านนะครับ ที่ผมหว่านไปเมื่อวานนะครับ ก็ที่ผมได้ให้ดูไปแล้วนะครับ ก็เนื้อที่นะครับ ก็ผมตัด 86 ตารางวานั้นออกเป็นคันนาไปนะครับ ตัดเป็นคันนาไปก็เหลืออยู่ 8 ไร่ 8 ไร่ 2 งานนะครับท่านผู้ชม ผมก็หว่านไปแค่ 6 กระสอบนะครับ ผมก็หว่านไปแค่นี้นะครับ ก็หว่านไปแค่ 150 กิโลเองนะครับ แล้วก็นาทั้ง 8 ไร่ 2 งานนะครับท่านผู้ชม แล้วผมไม่จำเป็นเลยนะครับ ไม่จำเป็นเลยจะต้องไปหว่านไร่ละ 25 กิโล 35 กิโลนะครับท่านผู้ชม อันนี้ ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมได้รู้นะครับ การทำนะครับ การทำของผมและมันลดเมล็ดข้าวได้ ลดเมล็ดพันธุ์ข้าวได้จริงนะครับ ขอให้เราทำถูกวิธีและทำถูกต้องแค่นั้นนะครับท่านผู้ชม อันนี้ถ้าทำอย่างไรเราก็ทำอยู่อย่างนั้น ถ้าเราไม่กล้าคิด ถ้าเราไม่สังเกต ทำเดิมๆ มันก็อยู่เดิมๆ นะครับ มันก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชม มันไม่ได้เกิดอะไรเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ถ้าเราสังเกตเนี่ยเราจะรู้ได้อะไรทุกอย่างเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ วิดีโอนี้ การข้าวขึ้นละเม็ดนะครับ ผมก็จะขอพูดและแนะนำกับท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็แล้วแต่ อันนี้คือแง่คิดมุมมองของผมและหลักการที่ผมทำอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ